ก็ สวัสดีครับ อีสานออนทัวร์ หรือฉายาเก่าก็ แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็ ร้อนนะครับร้อน พอดีคิดถึง FC ทุกท่านนะครับที่อยู่กรุงเทพขับแท็กซี่ หรือว่าไม่ขับแท็กซี่ที่อยู่ต่างจังหวัดเหมือนกันกับผมนะครับคิดถึงทุกท่านนะครับที่ ยังติดตามกันอยู่นะครับ พอดี อยากพูดคุยกันนะครับ ช่วงบ่ายแล้วแหละบ่ายๆแล้ว ตอนนี้ก็ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นพอดีว่างๆนะครับอันนี้จะหมักที่คลุมไว้นี่เป็น ฟางผมเอามานะครับก้อนฟางเนี่ย เอามาหมักน้ำไว้พรุ่งนี้ผมจะ ทำเห็ดฟางนะครับ อันนั้นเป็น กากมันนะครับกากมันตรงนั้นนะครับอันนี้เป็นกากมันนะครับพอดีมันร้อนผมตัดทิ้งไปครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ผมจะหมัก ฟางไว้ก่อนนะครับพอดีว่างๆนะครับ สำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่อยู่กรุงเทพนะครับ ผมคิดว่านะครับน่าจะเป็นสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนนะครับ ถ้า สถานการณ์ดีหรือว่าขับแท็กซี่อยู่ในกรุงเทพมันดีหรือว่า ไม่ดีก็ให้ ท่านคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ หาเงินดีไหมนะครับเพราะว่าบางทีก็คิดถึงเหมือนกันนะครับหลังพวงมาลัย ไม่เคยมาอยู่บ้านนานมาอยู่บ้านนี้ก็ เกือบ2 เดือนแล้วนะครับคิดว่าสิ้นเดือนจะลงไป ไม่รู้ว่า หาเงินดีหรือเปล่าก็เลยไม่รู้นะครับท่านที่ยังขับแท็กซี่อยู่กรุงเทพ ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับว่า ยังไงนะครับพูดคุยกันนะครับคิดถึงกันก็คอมเมนต์มานะครับผม ตอบทุกท่านนะครับคอมเมนต์บางทีอาจจะไม่ว่างอย่างนี้แหละครับทำสวนอะไร ไม่ค่อยว่างนะครับถ้าว่างก็จะเป็นช่วงเที่ยงนะครับแต่วันนี้ก็ ขุด หลัก ไปฝังหลุมนะครับเป็นคาน ค้างถั่วนะครับที่นู่นนะครับยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยซัดกาแฟไปเต็มแก้วเมื่อเช้านี่ เต็มที่เลยนะครับ อันนี้ผมไว้หมักจะไว้ทำพรุ่งนี้นะครับ มันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับผมก็เลยอยากลองทำเป็นฟางดูนะครับ อยู่บ้านก็อย่างนี้แหละครับอยู่เฉยๆไม่เป็นนะครับ ทำไปอะไรก็ทำได้ก็ทำไปนะครับคิดถึงทุกท่านนะครับ ท่านที่ขับแท็กซี่ท่านที่ทำงาน หรือไม่ทำงานท่านที่ขับรถนะครับเป็น FC ทุกท่านนะครับ ทุกท่านทุกอาชีพนะครับของผมที่คอมเมนต์เข้ามานะครับบางท่านก็ นวดก็มีนะครับคิดถึงทุกคนนะครับ ผมก็เลย วันนี้ว่า ก็อยากคุยนี่แหละครับทุกท่านนี่แหละ ว่าเศรษฐกิจยังไงนะครับบางทีผมไม่รู้นะครับบางทีก็ไม่ได้ดูข่าวหรอก ค่ำมาผมก็นอนนะครับบ้านนอกเราไม่ได้ดูทีวีไม่ได้ติดตาม เห็นน้องๆส่งรูปมาให้ดูมีแต่ว่าพันกว่าพันกว่ามันจริงไหมนะครับก็ไม่รู้นะครับก็เลย มาพูดคุยอยากให้ท่านได้ เดี๋ยวจะว่าผมหายไปไหนนะครับก็ยังไม่ได้หายไปไหนครับยังอยู่ดีครับยังอยู่ ที่บ้านนี่อยู่กินข้าวอร่อยไปมันได้เช่า ข้าวไม่ได้ซื้อ <laughs> เต็มที่ก็ลงทุนลงแรงไปนะครับ ทำสวนไปพอค่ำๆทำไปทำมาบางทีก็ ไม่รู้ค่ำตอนไหนนะครับ ลืมเวลานะครับ แต่ถ้าไปขับแท็กซี่อยู่กรุงเทพเนี่ยมองแต่นาฬิกาเมื่อไหร่มันจะถึงเวลาส่งรถสักทีใช่ไหม <laughs> เงินก็หาไม่ได้บ้านก็อยากเข้านะครับ เนี่ยครับทุกคนนิสัยขับแท็กซี่มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนั่นแหละครับ ขับไปแล้วหาเงินไม่ได้ก็ใจก็ออกนะครับ ผมนี่ มาอยู่บ้านนี้ไม่เคยมาอยู่บ้านนะ20 ปีตั้งแต่18 ปีไปอยู่กรุงเทพเนี่ย ไม่เคยกลับมาบ้านนี่ถึง2 เดือนสักที มีครั้งนี้แหละครับโควิดเนี่ยทำให้ผมกลับมาบ้านได้ถึง2 เดือนนะครับ <laughs> มันก็ ถือว่าสุดยอดอยู่นะครับ ท่านที่ทำงานนะครับโอ้ไม่มีโอทีไม่มีค่าคอมบ้างก็ สู้ๆกันไปครับผมก็เห็นหลายคนนะครับ บ่นเหมือนกันว่า ค่าแรงแถวบ้านผมนี่ก็ ที่ผมมาอยู่เนี่ยแถวร้อยเอ็ดเนี่ย ก็เห็นย้าย ของย้ายอะไรมาหลายคนอยู่นะครับย้ายครัวจากกรุงเทพบ้างระยองบ้างชลบุรีบ้างพัทยาบ้าง มาบ้านนะครับ มาอยู่ที่บ้านว่ามาอยู่ที่บ้านก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ ไปหาผักหา ของมาขายขายที่พวกเขาทำง่ายๆอ่ะพวกน้ำปั่นอย่างเงี้ย วุ้นมะพร้าวอย่างเงี้ยครับเห็นทำเยอะนะครับ แต่ไม่รู้จะรอดไม่รอดผมไม่รู้นะครับ อย่างเห็ดฟางผมเนี่ยผมไปเอากากมันซื้ออะไรมาเนี่ย ลงทุนเนี่ยเกือบ 3,000 ครับ ผลลัพธ์ แย่มากครับ กิโลนึงยังไม่ได้ขายเลยผมไปตัดทิ้งผมเห็นไหมครับฝั่งข้างหลัง ผมก็ทิ้งไปเลยครึ่งหนึ่งนะครับ ผมแล้วเอาไว้ครึ่งหนึ่ง สาเหตุมันร้อนพอมันร้อนมากแถวเห็ดฟางมันยาว มันก็ไม่เกิดมันร้อนมันก็ไม่เกิดเกิดขึ้นมันก็ฝ่อแล้วก็เป็นลาอีกนะครับมันดูแลยาก พอผมมาทิ้ง2 วัน 2 วันกับวันเนี้ย เพิ่งออกดอกนะครับตุ่มดอกจุ่มๆครับเพิ่งออกนะครับ ผมเลยมองว่ามันเฮ้ย มันน่าจะเกี่ยวกับการระบายอากาศไม่ทั่วถึงนะครับเพราะตอนนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งบ่ายสองเนี่ยก็35ครับอุณหภูมิ35ครับ มานี่ก็เมื่อเช้าก็รดน้ำฉีดน้ำให้แต่นี่ผมจะลอง ทำเห็ดฟางอีกได้ฟางมา3 ก้อนนะครับ มาจะหมักไว้ตรงนี้ ทำไปนะครับพอไปค่ารถค่าลาไปกรุงเทพ อยู่เฉยๆก็ อย่างนั้นแหละครับ อาศัยพ่ออาศัยแม่มันก็ไม่ดีนะครับโตแล้วแก่แล้วนะครับ ในทำได้ผมก็จะทำนะครับ ก็ ช่วยบอกหน่อยนะครับอาชีพแท็กซี่อยู่กรุงเทพนะครับ ว่า หากินยังไงนะครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะแท็กซี่นะครับการ คมนาคมการเศรษฐกิจยังไงมันดีขึ้นหรือยังหรือว่า ตรงไหนเขายังไม่ปลดล็อกผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับเพราะว่า 2 ทุ่มนี้ผมเข้าบ้านนอนแล้วครับ ทุ่มนึงนี่กินข้าว2 ทุ่มนี่นอนครับ6 โมงเย็นอาบน้ำครับ กิจวัตรประจำวันผมมีแค่นี้ครับเช้ามาก็ เก็บผักเก็บอะไรให้แม่ไปขายที่ตลาด จะว่างก็จะว่างช่วงบ่ายนะครับบ่ายโมงบ่าย 2บ่าย 3ช่วงนี้ผมก็ออกกำลังกายนะครับ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเหนื่อยกินข้าวเสร็จผมก็นอนนะครับมีแค่นี้ครับชีวิตประจำวันอยู่บ้านครับไม่ได้ไปไหนครับไม่ได้ ไปนู่นไปนี่หรอกไม่ได้ไปหาเลาะกินเหล้า ไม่มีครับไม่ได้ไปไหนเรื่องของเรื่องไม่มีตังค์ครับ เชื่อเลยครับว่ามาอยู่บ้านเนี่ย คุณค่าของเงินบาทหนึ่งเนี่ย มันมีความหมายมากนะครับแต่ถ้าไปอยู่กรุงเทพเนี่ยเงิน10 บาทมันทำอะไรไม่ได้เลย อยู่นี่ก็ เงินบาทหนึ่งเนี่ย10 บาทเนี่ยเราไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับไม่ได้ซื้ออะไรเลยถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ย เดินออกไปจากห้องนี่ก็เสียแล้วเงินใช่ไหมข้าวสวยก็5 บาทบางที่ก็ขาย10 บาท นะครับ กับข้าวก็ถ้าเป็นถุงก็35 40ใช่ไหมล่ะครับก็กินคาบเดียวก็เสียแล้วถ้าไม่มีตู้เย็นใช่ไหมล่ะครับสามารถเรากิน3 คาบนี่เป็น100 กว่าบาท ไหนจะซื้อน้ำเปล่าอีกทุกวันนี้น้ำเปล่า ก็ขายเป็นขวดอีก ใช่ไหมก็บอกอ้างบอกว่าโควิดกินแก้วร่วมกันไม่ได้ ถามว่า วันหนึ่งเนี่ย เราได้เงิน300นี่ผมว่าอยู่กรุงเทพไม่พอใช้นะครับ ไหนจะค่าบ้านอีก นะครับค่าบ้านอีกนะครับ ผมมาอยู่บ้านเนี่ยก็200 300นะครับเฉลี่ยต่อวันนะครับ อยู่ฟรีกินฟรีนะครับอยู่ฟรีกินฟรี <laughs> บางวันถ้าคอแห้งก็มอไซค์ไปสักเบียร์สักขวดนะครับ 2-3 วันขวดหนึ่งนะครับพอ หายหิวนะครับกินไปอย่างนั้นแหละครับที่เหนื่อยมากก็กินเหมือนกันนะครับแต่ยอมรับว่ามาอยู่บ้านนี้ไม่ค่อยได้กินเหมือนอยู่กรุงเทพนะครับกรุงเทพนี่กินเอากินเอาครับกินจน ไม่เหลือนะครับ โอเคครับมัน เราก็พูดคุยกัน นะครับเดี๋ยว FC จะว่าผมห่างหายไปไหนทำอะไรก็ คลิปนะครับคลิป ถามมาเยอะนะครับอยากให้ผมเนี่ย กินเนื้อ กินพวกอาหารให้ดูนะครับก็ อีกไม่นานนะครับคงไม่เกินสักอาทิตย์หรอกเดี๋ยวจะทำให้ดูแบบจุๆไปเลยแล้วครับ ช่วงนี้ยังไม่ ร่างกายมันกินยังไม่พร้อมนะครับถ้าใจคิดกินจะกินเนี่ยผมจะกินแบบ บุฟเฟ่ให้ท่านดูเลยเดี๋ยว ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเก็บตังค์ลงทุนเยอะๆแล้วนั่งกินให้ท่านได้ดูเห็นถามมาเยอะมากเลยครับว่าอยากเห็นผมทำกินเนื้อให้ดู ผมก็ไม่รู้ว่ามันดีตรงไหนผมยังขำตัวเองเลยนะครับก็ขอบคุณนะครับที่แนะนำติชมมานะครับผมยินดีรับฟังทุกท่านนะครับคลิปไหนไม่ดีคลิปไหนดีเนี่ยผมยินดีนะครับรับฟังนะครับผมไม่ใช่ว่า ใครคอมเมนต์มาไม่ดีใครคอมเมนต์มา ว่าอย่างนั้นเงี้ยผมไม่เคยว่านะครับผมยินดีต่างหากผมจะเอาจุดที่ท่านว่านะ มาปรับปรุง ส่วนที่มันไม่ดีแล้วก็ เสริมที่มันดีเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ผมทำคลิปนี้ผมไม่จำเป็นต้อง ต้องการยอดวิวยอดอะไร ต้องการให้ FC ท่านดูเนี่ย ดูแล้วมีความสุขดูแล้วมีสาระ ให้มากที่สุดแค่นั้นผมก็ภูมิใจแล้วครับ ส่วนอื่นๆนี้ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ก่อนนี้ผมทำคลิปผมก็ยังเคยพูดกินเหล้าไลฟ์สด มันไม่ได้อะไรเลยนะครับอันนี้ทำดีๆมีสาระดีกว่านะครับ เห็น เพื่อนๆถามเรื่อง อยู่บ้านกินเหล้าไหมนะครับมีคนถามก็อย่างบอกไปแล้วนะครับว่ากินบ้างไม่กินบ้างนะครับ ถามว่ามาอยู่บ้านเนี่ยอยู่ได้ไหมผมอยู่ได้นะครับผมอยู่ได้นะครับแต่ถามว่า ให้มีเงินไหม มันก็ไม่แตกต่างนะครับถ้า เงินมีนะอยู่กรุงเทพ 9,000 นะ เราก็ไม่พอใช้นะครับค่าบ้าน เงินเดือนออก 9,000 ค่าบ้าน ค่าใช้จ่ายต่างๆสบู่แฟบ แชมพู ไหนจะกินสังสรรค์กับเพื่อนบ้างแล้วก็หมดแล้ว อันนี้ถ้าเหลืออยู่ 4,000 อย่างเงี้ย มันก็เหลือเลยอะครับ 4,000 บาทก็คือเหลือ 4,000 บาทเลยไม่ต้องเสียอะไรเลย นะครับนี่คือข้อแตกต่าง ถามว่าเหนื่อยไหม ผมไม่เหนื่อยนะครับทำสวนเนี่ยผมก็ โมงเช้าถึง 10 โมง 9 โมงแล้วแต่ผักเยอะผักน้อย ทำเสร็จเร็วก็พักเร็วแค่นั้นแหละครับเวลาของผมกินข้าวก็ ผมว่าการกิน ดีกว่าอยู่กรุงเทพครับ แต่อยู่ตลาดนัดเนี่ยไปขายของเนี่ย จะกินอะไรก็ได้กินที่ผมทำคลิปนะหาปลาไหลนะเรื่องของเรื่องนะครับ ผมอยากกินปลาไหลนะครับแล้วทีนี้แถวบ้านมันไม่มีปลาไหล มันหายากนะครับ ผมก็เลยไปใส่นั่นแหละใส่เบ็ดปลาไหลอ่ะ ก็ไม่ได้กินนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้กินนะครับก็ เสียดายอยู่นะครับ2 ตัวไม่ได้กิน ขาดหมดเบ็ดขาดบ้างหลุดบ้างนะครับอีกสัก พรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาท่านไปหารูปลาไหลอีกรอบหนึ่งนะครับไม่ยอมนะครับไม้เก่าผมกะว่าจะให้น้ำมันลดก่อนนะครับ ก็อย่างนี้แหละครับบ้านเรานะครับเผื่อท่านที่อยู่กรุงเทพ คิดถึงบ้านนอกนะครับรับรองครับมาอยู่บ้านนี้ผมขับรถเนี่ย ไม่มีรถติดเลยครับรถไม่ติดเลยนะครับอยู่บ้านนี้ ผมขับเนี่ยอยากหิวข้าวเนี่ย3 กิโลเนี่ยผมใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีถึงนะแต่อยู่กรุงเทพเนี่ย3 กิโลเนี่ย กดมิเตอร์ไปเนี่ยบางทีเป็นร้อยนะครับใช่ไหมนั่นแหละมันดีจริงๆนะครับอยากกินอะไรก็แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับ นึกถึงอยู่กรุงเทพเนี่ย ทางโล่งขนาดนี้ กลับเข้ากรุงเทพทีไรนะผมจะคิดถึงบ้านตอนถนนโล่งนะครับ <laughs> มันคนละเรื่องกันเลยนะครับนั่นแหละครับผมถึงบอกว่าอยากให้เอาบรรยากาศอย่างเงี้ย มาให้ FC ท่านได้ดู ว่าผมอยู่บ้านนอกนี้ทำยังไงอยู่กินยังไงนะครับ แต่ท่านใดที่คิดว่ามาอยู่บ้านแล้ว ไม่รู้จะไปทำอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ให้กำลังใจนะครับ ท่านก็ต้องสู้ต่อไปอีกนะครับ ท่านที่อยู่กรุงเทพนะครับ ไม่ว่าจะอาชีพสาขาอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเพื่อนผมเยอะนะครับ ไม่ว่าจะทำงานโรงงานนิคมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมสัมผัสได้นะครับ เพราะว่าผมอยู่กรุงเทพ20 ปีเนี่ย ผมรู้หมดนั่นแหละครับว่า การใช้จ่ายการอยู่กินของคน มันไม่แตกต่างกันหรอกครับ ขึ้นอยู่ที่ว่า มันจะมัธยัสถ์แค่ไหนนะครับ โอเคครับ ผมว่าผมจะเอาฟางนี้ไปหมักในถังนี้นะครับ2ก้อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ พูดคุยกันนะครับ คิดถึงเพื่อนๆ FC ที่กรุงเทพอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ พยายามจะ ทำคลิปเนื้อหาที่มีสาระก็พยายามให้ดูเป็นบรรยากาศให้มากที่สุดที่อยู่บ้านเนี่ย ให้ FC ทุกท่านได้ดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีสานออนทัวร์หรือฉายาเก่าแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ เดี๋ยวเจอกัน สิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนมีนานะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เนี่ยครับถังไม่มีนะครับ <laughs> ถังน้ำไม่มีผมทำประยุกต์เอาเลยใช้อันนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเอาฟางลงฟางลงก็แช่น้ำไว้นะครับ ครับ กำลังจะทำ